สวัสดีครับ ผม Product Genius จาก BMW Barcelona Motor นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ BMW 330Li Grand Sedan นะครับ ภายนอกนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี ถัดมาตัวล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้า ลายใหม่ ส่วนตัวรถเนี่ยจะมีขนาดเพิ่มขึ้นจากตัว Sedan ก็คือตัวฐานล้อจะยาวขึ้น หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรและก็ตัวรถจะยาวขึ้น หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรถัดมาด้านท้าย ด้านท้ายเนี่ยจะเป็นปลายท่อแบบคู่ ส่วนหลังคาจะเป็นแบบพาโนรามาซันรูฟครับ และคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบแถวเรียง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรครับ เดี๋ยวเราดูภายในกันดีกว่าครับ นอกจากตัว keyless แล้วเรายังสามารถใช้ digital key ในการปลดล็อกรถและก็ล็อกรถอีกได้นะครับผม ทางด้านของภายในนะครับจะมี Paddle Shift เพิ่มเข้ามา และก็ถัดมาจะเป็น Driving Assistant แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแอร์เพิ่มเป็น สี่ โซนนะครับ ส่วนถัดมาด้านล่างนี้เราจะเห็นปุ่มกล้อง คือคันนี้จะเป็นกล้องรอบคัน และที่สำคัญครับ คันนี้ให้ลำโพง Harman Kardon ครับ สำหรับด้านหลังนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีความกว้างเยอะขึ้นมาก และก็จะมีทางด้านของ Ambient Light สองฝั่งเลย และนี่นะครับ BMW 330Li Grand Sedan แล้วเรามาจอยกันที่ BMW Barcelona Motor สวัสดีครับ